วิธีการเล่นโป๊กเกอร์ง่ายๆสำหรับมือใหม่ ง่ายเหมือนเกมจับคู่ วิธีชนะในเกมเนี้ยมีอยู่ 2 ทาง 1. ทุกคนหมอบหมด หากทุกคนหมอบหมด เราก็จะชนะทันทีถ้าเราไม่หมอบ 2. เราจะเปิดวัดกัน ใครมี 5 ใบที่ใหญ่ที่สุดก็ชนะไปเลย เมื่อถึง turn เราเราทำได้ 3 อย่าง 1. ตามหรือ call action นี้คือการลงชิปให้เท่ากับผู้เล่นก่อนหน้าเรา 2. เกทับหรือ raise คือการลงเงินให้แพงขึ้น ถ้าคนอื่นอยากจะเล่นต่อก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้นมากกว่าปกติ โดยโป๊กเกอร์เราจะต้องลงชิปให้เท่ากันเพื่อเล่นต่อ 3. หมอบหรือ fold action นี้คือขอไม่เล่นโดยการหมอบไพ่ทิ้ง จะไม่เสียชิปเพิ่ม แต่ก็ไม่สามารถกลับมาชนะได้ ต่อให้มีแต้มสูงก็ตาม แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรามีโอกาสชนะเยอะไหม ถ้าในคลิปนี้ดูด้านล่าง เราจะมีเปอร์เซ็นต์บอกอัปเดตว่าตอนนี้มีโอกาสชนะเท่าไหร่ มีโอกาสแพ้เท่าไหร่ จนกว่าการ์ดใบสุดท้ายจะเปิด บางทีเรามีโอกาสชนะน้อย แต่เราลงชิปเยอะจนอีกฝั่งหมอบ เราก็สามารถชนะได้เหมือนกัน เหมือนที่เราบอกไว้ว่า ชนะโดยการที่ทำให้ทุกคนหมอบหมด ยกเว้นเรากับ 2 เปิดให้ 5 ใบมาแล้วใครใหญ่สุด แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่า sense ไหนใหญ่หรือเล็ก อธิบายง่ายๆ เกมโป๊กเกอร์คือเกมจับคู่ 1 ใบ ใครมี 1 ใบที่ใหญ่ที่สุดเรียงจาก 2 ถึง 10 แล้วก็แจ็คแหม่มคิงและใหญ่ที่สุดก็คือ ace เรียงลำดับจากต่ำไปสูงตามนี้ ต่อมาสิ่งที่ใหญ่มากกว่าเดิมก็คือ 1 คู่คือเลขอะไรก็ได้เหมือนกัน 1 ชุด 2 คู่คือเลขอะไรก็ได้เหมือนกัน 2 ชุด ต่อมาคือตองเลขอะไรก็ได้เหมือนกัน 3 ใบ straight คือเลขอะไรก็ได้เรียงกัน 5 ใบ flush คือดอกสัญลักษณ์อะไรก็ได้เหมือนกัน 5 ใบ full house คือตองบวกคู่ four card คือเลขเหมือนกัน 4 ใบ straight flush ก็คือเลขเรียงกันด้วย แล้วก็ดอกเดียวกันด้วย ใครมี 5 ใบที่ใหญ่ที่สุดก็ชนะในรอบนี้ไปเลย นี่ก็คือการเล่นโป๊กเกอร์ง่ายๆ ในฉบับเกมจับคู่